สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกม วันนี้แม่บ้านจะพามาดูเกม Black Desert Online นะคะ โดยที่เขาได้ประกาศแจ้งเกี่ยวกับกำหนดการสิ้นสุดซีซั่นฤดูร้อนนะคะ ซึ่งเป็นการอธิบายเรื่องการจบซีซั่นฤดูร้อนเพิ่มเติมนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่า ก็ GM ได้บอกว่าเหลืออีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ถึงจะถึงกำหนดสิ้นสุดซีซั่นฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็หมดวันจะสิ้นสุดวันที่ 26 สิงหาคม 2563 นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปจบการศึกษาก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็อันนี้ก็มาฟังแม่บ้านกันได้เลยว่า มาดูกันนะคะ คือ เขาบอกว่าตัวละครซีซั่นทั้งหมดนะคะ จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปเมื่อสิ้นสุดวันที่ 26 สิงหาคม 2563 หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะคะ แล้วก็สำหรับนักผจญภัยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปนะคะ เขาก็บอกว่ากรุณาทำการเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปโดยการสนทนากับ NPC ภูคา ภายในวันที่ 26 สิงหาคม 2563 นะจ๊ะ แล้วก็คือถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยน คือยังไม่ได้เปลี่ยนเองนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเมื่อวัน หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ แล้วทีนี้ เขาก็ยังบอกอีกว่ากรณีที่ไม่ได้ใช้ไอเทมนะคะซีซั่นใบรับรองชื่อเสียงนักผจญภัยภายในวันที่ 26 สิงหาคม ไอเทมอันนี้ก็จะถูกลบระหว่างปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ เป็นใบที่เอาไว้เปลี่ยนไว้จบการศึกษาก่อนนั่นแหละค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าตัวละครที่ถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปโดยอัตโนมัตินะคะ ในวันที่ 26 เนี่ย ก็สามารถรับกล่องของขวัญจบการศึกษาและอีโมติคอนพูดดำได้จาก quest ที่สามารถรับได้กับ NPC ภูคาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นกล่องที่อยู่ในตารางที่มีคูปองลด 20% มีหมวกปริญญาอะไรพวกนั้นนะคะ ซึ่งสามารถไปดูคลิปจบการศึกษาก่อนของแม่บ้านได้นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งแม่บ้านก็ เคยพูดถึงไปแล้วด้วยนะคะ สามารถย้อนไปดูคลิปได้ เดี๋ยวยังไงจะ แปะไว้ให้ตรงมุมขวาบนอีกทีนึงนะ โอเค ต่อไปค่ะ ข้อควรทราบนะคะ หลังจากเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปแล้ว ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ถ้ายังไงใครยังไม่ได้จบการศึกษานะคะ ก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนวันที่ 26 สิงหาคมนะคะ แม่บ้านแนะนำอย่างหนึ่งว่าขอย้ำเลยตรงนี้ว่าให้ไปรับของทั้งหมดตรง season pass ข้างบน หรือ quest อะไรอะรับให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ แล้วของอะไรอะอย่างหินดำแห่งกาลเวลาอะไรเนี่ย ถ้าไม่ใช้แล้วก็เอาไปขายซะนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลบออก ซึ่งเขาก็ได้แจ้งไว้ในนี้ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีนึง อ่ะฉะนั้นอย่าย้ำนะคะ อย่าลืมค่ะ เพราะว่าเมื่อถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครธรรมดาแล้วเนี่ย บางอย่างมันจะทำไม่ได้แล้วนะ ย้อนกลับไปทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจัดการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ 26 นะคะ คือจะขายของขายหินดำอะไรก็ตามค่ะทำให้เสร็จก่อนเลย รับของให้ครบเกลี้ยงทุกอย่างนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยก็คือถูกบังคับเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาปุ๊บพอกลับเข้ามาอ้าวฉันจะไปขายหินไปนี่ไม่มีแล้วนะ หายหมดนะจ๊ะ โอเคค่ะ ต่อไป ข้อควรทราบหลังเปลี่ยนตัวละครทั่วไปนะคะ ก็เนี่ยที่แม่บ้านย้ำเมื่อกี้ด้วย คือเขาก็บอกว่าเมื่อตัวละครซีซั่นทั้งหมดถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครทั่วไปแล้วนะคะ ก็ระบบบางอย่างที่เคยใช้ได้เฉพาะตัวละครซีซั่นเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ อย่างเช่น ภารกิจท้าทายซีซั่นภารกิจท้าทายเกี่ยวกับซีซั่นในหน้าต่างภารกิจตัว Y นะคะ หรือว่า quest เกี่ยวกับซีซั่นที่เรากำลังดำเนินอยู่นะคะ ก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ ไม่สามารถแบบไปทำต่อได้นะคะ ใครคิดว่าจะดอง quest แล้วค่อยไปทำอันนี้ไม่ได้นะคะอ่ะแต่ ย้ำแต่ quest รายวัน 40 วันของภูคา และภารกิจท้าทายซีซั่นของขวัญจากภูตดำซีซั่นของขวัญจากภูตดำ II จะมีผลดังต่อไปนี้นะคะ เขาบอกว่าง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราเคยสำเร็จเพียง quest ใด quest หนึ่งจาก quest 40 วันของภูคา เอาง่ายๆเลยนะคะ สมมติว่าถ้าใครเพิ่งมาเล่นตอนนี้หรือเพื่อนกำลังจะมาเล่นบอกเพื่อนว่า เฮ้ย ไปทำ quest ภูคาเลยทำทิ้งไว้อย่างน้อย 1 วันก็ได้ค่ะ ขอแค่เริ่ม quest กับภูคาแล้ว quest รายวัน 40 วันนะ ก็จะสามารถดำเนินและสำเร็จ quest ต่อได้นะคะ ถึงแม้จะเป็นตัวละครธรรมดาแล้วก็ตาม โอเค เพราะว่าภูคาเขาไม่เอาออกมันจะยังอยู่นะคะ แต่ต้องอย่าย้ำนะว่าต้องเริ่ม quest แล้วนะ ถ้าสมมติว่าสร้างตัวทิ้งไว้ไม่เคยคุยกับภูคาไม่เคยทำ quest รายวันเลยอันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเคยคุยกับภูคาแล้วอย่างน้อย1วันนะคะ ก็คือทำ quest นะ quest รายวันน่ะ โอเค ต่อไปเขาบอกว่าต่างหูทูบัลล่าเบนจะกับแหวนทูบัลล่าเบนจะนะคะ ที่เป็นรางวัลภารกิจท้าทายซีซั่นของขวัญจากภูตดำเนี่ย จะสามารถรับได้ภายในวันที่ 2 กันยายนนะคะ ก็คือให้รับก่อน 2 กันยายนนะคะ ถ้าไม่รับก็หายเช่นเดียวกันค่ะ โอเค นี่นะคะ ลบไอเทมที่เกี่ยวกับซีซั่นนะคะ ไอเทมทั้งหมดที่ใช้ได้กับวัตถุดิบเสริมประสิทธิภาพทูบัลล่าและใช้ได้เฉพาะตัวละครซีซั่นบางตัวนะคะ จะถูกลบไปในวันที่ 2 กันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นแม่บ้านเคยย้ำแล้วย้ำอีกในคลิปก่อนๆเรื่องซีซั่นนะคะว่าหินดำแห่งกาลเวลา หินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์แร่ทูบัลล่า หอหินดำแห่งกาลเวลา หอหินดำเวทมนต์ฟอกบริสุทธิ์ หอแร่ทูบัลล่า ซีซั่นผลแห่งรอยแยก ซีซั่นคัมภีร์สายหมอกแห่งวายุ กล่องหินแลกเปลี่ยนและหินแลกเปลี่ยนอุปกรณ์แต่ละส่วนทั้งหมดซีซั่นกล่องสนับสนุนการเติบโตแต่ละเลเวลกล่องการผจญภัยครั้งใหม่อุปกรณ์ทูบัลล่าและเครื่องประดับทั้งหมดที่ยังไม่ถูกแลกเปลี่ยนนะคะทั้งหมดนี้ที่แม่บ้านพูดไปเมื่อกี้คือจะถูกลบออก ไปในวันที่2กันยายน2563นะคะ เพราะฉะนั้น ใคร เขาก็คือเขามีเวลาให้เรามาเคลียร์ตัวเองนะคะเมื่อก่อนหรือหลังวันที่26นะคะให้เอาหินดำพวกนี้ไปขายซะนะมันได้เงินนะก้อนละแสนสองแสนเลยนะคะก็คือ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆแล้วให้เขาลบทิ้งไปนะมันมาแปลเป็นเงินได้นะจ๊ะแร่ทูบาร่าอะไรพวกนี้นะคะก็คือไม่ใช้แล้วเสร็จสิ้นแล้วอะไรแล้วก็เอาไปขาย NPC ซะนะคะขอย้ำอีกครั้งนะคะอุปกรณ์ทูบาร่าและเครื่องประดับทั้งหมดนะคะเนี่ยอย่าลืมเอาไปแลกเปลี่ยนให้เป็นอุปกรณ์ธรรมดานะคะแม่บ้านขอเรียกว่า ทูบาร่าซีซั่นกับทูบาร่าธรรมดาเนาะแต่เดี๋ยวจะงงเนาะ เรียกสั้นๆไปเลยแล้วกันว่าทูบาร่าแล้วก็ธรรมดานะคะจะได้ไม่งงอ่ะก็คือ นั่นแหละก็คือต้องเอาไปใช้ใบแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะก็จะถูกลบเช่นกันถ้าเกิดคุณไม่แลกเปลี่ยนให้มันกลายเป็นของธรรมดาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เขาบอกว่าหินแลกเปลี่ยนทูบัลล่านะคะที่เขาให้เราอะซึ่งจะได้รับจากกล่องของขวัญนะคะก็จะสามารถใช้ได้ถึงวันที่2กันยายนเท่านั้นนะจ๊ะเอาง่ายๆเลยนะคะสรุปตรงนี้ว่าเดี๋ยวแม่บ้านสรุปให้ฟังตรงนี้ว่าคือ ใครจบการศึกษาก่อนไปแล้วนะคะคุณจะได้รับกล่องของขวัญมาแล้วซึ่งก็อย่าลืมไปแลกเปลี่ยนทูบัลล่าให้เป็นอุปกรณ์ธรรมดาให้เรียบร้อยหรือจะแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสก็ทำซะให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมันมีตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเอาเรื่องของทูบัลล่าก่อนนะคะโอเค แล้วก็ใครยังไม่ได้จบการศึกษานะคะจะยังไม่ได้กล่องของขวัญ ซึ่ง ถ้าคุณรอจนถึงวันที่26สิงหาคมก็พอเปิดเซิร์ฟมาคุณก็ถึงค่อยไปคุยกับคุคาแล้วคุณก็จะได้รับกล่องของขวัญตัวนี้มานะคะอ่ะพอได้รับมาปุ๊บก็จะมีของข้างในก็เอาไป มันจะเป็นใบหรือหินเนี่ยแหละ เรียกไม่ถูกเอาเป็นว่าเรียกใบแล้วกันนะก็เอาใบเนี้ยไปกดแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ทูบัลล่านะคะให้เป็นอุปกรณ์ธรรมดาซึ่งเมื่อมันเป็นอุปกรณ์ธรรมดาแล้วจะสามารถนำไปให้ตัวอื่นก็คือตัวแล้วก็ตัวเราเนี่ยให้กลายเป็นตัวธรรมดาทั่วไปแล้วอะใช้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ เขาบอกว่า ใบแลกเปลี่ยนอุปกรณ์บอสซีซั่นนะคะแล้วก็ quest แลกเปลี่ยนเนี่ยเขาบอกว่า ถึงจะปิดปรับปรุงวันที่2กันยายนไปแล้วก็ยังสามารถดำเนินได้นะคะ ก็คือใบแลกเปลี่ยนบอสเนี่ยถึงแม้จะจบซีซั่นไปแล้วถึงแม้จะจบวันที่2กันยาไปแล้วเริ่มซีซั่นใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังสามารถใช้ได้ทำได้นะคะก็ใบบอสเนี่ยก็คือจะไปคิดก่อนก็ได้นะว่ายังไม่รู้จะแลกอะไรดีเลยอย่างนี้นะคะแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมแลกเปลี่ยนทูบัลล่านะคะให้เป็นอุปกรณ์ธรรมดาก่อนนะ อ่ะแล้วก็เสริมอีกนิดนึงเผื่อบางคน จะงงว่าแล้วสมมุติว่า อุปกรณ์บอสเนี่ยมันได้ทั้งตัวมันได้1ชิ้นใช่ไหมคะแล้วมันแยกกันหรือเปล่าอย่างเช่น ฉันมีอาวุธคาตาไม่ใช่อาวุธคาตาขอโทษค่ะ ฉันมี อาวุธหลักทูบาร่า V 2อันฉันก็เอาไปแลกเป็นของธรรมดาชิ้นหนึ่งและอุปกรณ์บอสชิ้นหนึ่งได้ไหมแม่บ้านบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ได้ค่ะ คือเขาจะให้เราอะเอา ทูบาร่าอันนั้นอะไปแลกเปลี่ยนเป็นของธรรมดาก่อนซึ่งเขาให้มาใบเดียวไงใช่ไหมแล้วเป็นของธรรมดาก่อนแล้วถึงจะไปแลกเป็นของบอสได้นะคะแต่ทีนี้มันมีทริคตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดที่จะแลกของบอสก็คือ ถ้า คุณแลก อาวุธนะคะมันจะกลับกลายไปเป็นกล่อง ซึ่งหมายความว่าสามารถส่งให้ตัวอื่นได้อย่างเช่นตัวฮัสจินที่กำลังจะเข้ามานะคะคือไปแลกเป็นกล่องซะแล้วเมื่อฮัสจินมาแล้วจบซีซั่นอีกรอบหนึ่งก็สามารถเอาไปให้ฮัสจินใช้ได้นะคะกรณีที่ใครจะไปเล่นตัวใหม่หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้ซึ่งถ้าใครไม่คิดจะทำชุดหรือยังไม่มีอาวุธนะคะอันนี้แม่บ้านก็แนะนำว่า ให้เอาไปแลกเป็นอาวุธซะนะคะเพราะว่ามันสามารถส่งต่อให้ตัวอื่นได้เฉพาะของบอสนะไม่เกี่ยวกับ ทูบาร่าธรรมดานะคะไม่เกี่ยวกันนะทูบาร่าธรรมดาไม่สามารถ สลับอาชีพได้นะคะแลกมาเป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ เฉพาะแลกเป็นของบอสนะคะ ส่วนแต่ถ้าใครจะขาดชุดอยู่ก็แลกเป็นชุดได้นะไม่ว่ากัน ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะคะส่วนชุดมันก็ส่งให้ตัวอื่นได้อยู่แล้วเนาะโอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะแล้วก็ใครเล่นซีซั่นแล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะโอเคก็ทุกคนน่าจะกำลังรอฮัสซินอย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะหลายๆคนก็ใกล้แล้วนะคะอีกแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นก็อดใจไว้อีกนิดนึงนะจ๊ะโอเคแล้วก็ช่วงนี้มีกิจกรรมหลายอย่างเหมือนกันนะคะถ้าใครงงๆอะไรยังไงก็ไปดูคลิปแม่บ้านย้อนหลังได้นะคะโอเค วันนี้แม่บ้านก็ขอลาไปก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย